นั่นไง อืม ฟ้าบนี่ครับ ไอลายนะครับ นี่ ไซส์นี้ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะ สม หมายแตก เช้าวันนี้หลังจากออกกาดมาเราก็ลุยนะครับ ก็วันนี้ผมจะใช้เป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะครับเหยื่อบายนะเจมเพราะว่า ดูจากสภาพน้ำเนี่ย สวยมากนะครับน้ำสวยมากหน้าตูมมากไม่รู้ชะดงชะโดไปไหนหมดก็ไม่รู้ เรามาตามหากันไม่รู้เจอหรือเปล่าแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันครับว่าเช้านี้จะเป็นยังไงนะครับไปไปลุยกัน ข้ามฝั่งเลยครับ นั่นแหละไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย ข้ามฝั่งไม้เดียวเลย <laughs> ยังไม่ทัน โอ้ย พื้นที่คลองนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้ามฝั่งไม้เดียวเลยนี่ ไซส์ก็กำลังนะครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า สีม่วงเต็มๆเลย เหยื่อยังไม่ได้ออก action เลยนะครับ พอลากลงตุ๊บ เรียบร้อยเลย ซัด <laughs> โอเครู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวลุยต่อ ไอ้ป๊อก สองจุดห้า สื่อรถ ลองดูนะครับ ตรงข้อนี้ โอ้โห โอ้ อื้อหือ ประหยัดโอ้พื้นที่ โคตรจะลำบาก เอียง พื้นที่มันลำบากนะครับโอ้เสียงลั่นๆนะครับ สองไม้ นี่ ไซส์ เนี่ยครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ กัดเป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะเหยื่อไม้นะเจมนะครับ สีเขียวตัวเนี้ย อ่าผมตี ไป ริมขวาไม้หนึ่งแล้วก็ ริมซ้ายไม้หนึ่งสองไม้เรียบร้อยเลย แรงดีจัด บ๊อบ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 นะครับ ลั่นลั่น นี่ของชอบเลย โอเค เดี๋ยวลุยต่อครับ ไอ้ป๊อก สองจุดห้า สื่อรถ ไม่ได้เว้ย ปลาอะไรมันขึ้นน้ำอยู่นี่วะ แต่มันติดเลยเนี่ย นั่นไง นั่นไง ติด ค้าง เสียวหลุด ว่าแล้วมันขึ้นน้ำอยู่ตรงนี้แต่พื้นที่มันนั่นดิ โอ้โห เหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่ง เออ เป็นโลครับ ช่อนใหญ่อีกแล้ว นี่ นี่ครับอืม ฟาบนี่ครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะครับสีม่วงเต็มคำเลยแต่ช็อตกัดไม่รู้ยังไงเพราะว่ามันบังกิ่งไม้ แต่มันเหมือนมีกัดลูกปลาก่อนที่ผมจะลงมานะครับ แล้วก็ไม้แรกผมตีลองตีไปฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายก็มีลูกปลากระเด็นนะครับเหมือนเหมือนกัดลูกปลานะครับ ผมก็เลยตีไปฝั่งซ้ายก่อน เพราะว่าฝั่งขวามันติดไม้ตรงที่มัน ค้างเมื่อกี้แหละผมก็เลยยังไม่ตีไปนะครับ สองไม้เองรู้เรื่อง การเข้ากัดก็คือรอบแรกพุ่งออกมานะผิด ผมก็ค่อยเคาะเคาะเคาะชะลอให้แล้วก็ซ้ำอีกนะครับเรียบร้อยเลย แต่ลำบากนิดนึงเพราะว่ามันมีพวกกิ่งไม้พวกเนี้ย พื้นที่ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันไม่มี พื้นที่ให้ไปยืนตีข้างหน้าดีๆนะครับ <laughs> พื้นที่นี่โคตรลำบากเลย แต่ก็ นี่ไซส์ สุดยอด เสียงมันรั่นช่อนใหญ่ๆชอบกัดนะครับ เดี๋ยวลุยต่อไอป๊อก สองจุดห้า สื่อโหลด ตีอยู่ตั้งหลายไม้ ต้องเปลี่ยนฝั่งครับแดดมันส่อง ตีอยู่ตั้งหลายไม้จนจะยอมอยู่แล้วนะครับ <laughs> เนี่ย ใสสวยนะครับตัวนี้นี่ กัดเป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า สีเขียวนะครับ ก็ก็คือ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ผมก็ตีขึ้นตลิ่ง ตรงที่มันมีแหนนะครับผมก็เคาะลงมันดูดตุ๊บไม่โดนผมก็เคาะอยู่นั่นแหละครับ เคาะอยู่นั่นแล้วก็ตามออกมาดูดอีกเรียบร้อยนะครับ นี่ ใสสวยเลย ตีจนจะยอมอยู่แล้ว <laughs> โอเคหมายอย่างนี้ก็ใช้งานได้ผลนะครับเราก็เคาะเคาะเอา พอ ลากมาที่โล่งก็ ลากปกติเลยแต่ตรงไหนที่มันมีผักมีแหนเราก็เคาะเคาะนะครับ เพื่อสร้าง action ให้เหยื่อมันตุ๊บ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 เพราะว่าเหยื่อมันไม่ออก action อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับไอป๊อก สองจุดห้า สื่อโหลด ลองดูครับพื้นที่ลงก็ไม่มี นั่นไง อุ้ย อะไรวะนะ ปลาอะไรวะ โอ้ นั่นไงนั่นไง โอ้โหวิ่งดีเหลือเกินไอ้โดเปล่าวะ โอ้จะฉีกแล้วจะฉีกแล้ว ว่าแล้ว โอ้ย เหนื่อย ปลาอยู่นี่ครับ เฮ้ย เหนื่อย เนี่ย ไอ้โด เดี๋ยวหาที่ปักกล้องก่อนครับ มืดป่าวะ เละหมดเลย โอ้พื้นที่มันไม่มีครับ มันชัน รถไปก่อนครับ อ่ะลมไม่เป็นไรเนี่ยครับ ไอ้ลายนะครับ นี่ ไซส์นี้ กัดเป็นไอ้ป๊อกนะครับ สองจุดห้า เหยื่อบายนะเจมนะครับตัวนี้ ตีไม่กี่ไม้ประมาณ สามสี่ ไม้นี่แหละพอดีผมเห็นมันขึ้นน้ำพอดีนะครับ เห็นมันขึ้นจิบน้ำพอดีผมก็เลยตีใส่ตามมากัดเลย ว่าอยู่มันวิ่งย้อนนะครับวิ่งดีเหลือเกิน อ่าเสียงลั่นๆนะครับไอ้ป๊อก ลองหามาใช้ดูชะโดก็ทนไม่ไหว เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับ กล้องก็จะล้มมันเนี่ย อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเราปล่อยครับ โอเคหมายมันก็บังคับให้ย้อนแสงด้วยนะปลาอะไรไม่รู้กัดอยู่นู่น กัดลูกปลาอยู่นู่นเดี๋ยวเราลองซ้ำใหม่ครับ โอเคลองหามาใช้ดูนะครับไอ้ป๊อก สองจุดห้า เสียงลั่นๆสื่อรถ ก็โอเคครับได้เวลากลับแล้วโหแดดร้อนมากนะครับ อ่า ก็แต่ก็ได้มันเหมือนเดิมนะครับผลงานไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะครับเสียงลั่นๆเลย เนี่ยครับ โดนทั้งช่อนใหญ่ทั้งชะโดนะครับเสียงเล้าๆลองหามาใช้ดูนะครับได้มันแน่นอน ก็โอเคครับแดดร้อนไม่ไหว ได้เวลากลับไปพักผ่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ